สวัสดีค่ะเด็กๆ มาวันนี้นะคะยังอยู่ในเรื่อง โจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารเศษส่วนเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิม คราวนี้มันก็ไม่ได้ยากไปกว่าครั้งที่แล้วๆมานะคะก่อนอื่นเนาะเราก็ต้องอ่านโจทย์ก่อนนะคะ ป้าดาตัดผ้า จำนวนเต็ม6เศษ3ส่วน4เมตรเป็นชิ้นชิ้นละเท่าๆกันได้9ชิ้นผ้าแต่ละชิ้นยาวกี่เมตรนะคะผ้าแต่ละชิ้นยาวกี่เมตรก็วิธีอะไรลูกก่อนอื่นก็ต้องคิดวิธีก่อนเนาะ เป็นชิ้นชิ้นละเท่าๆกันวิธีอะไรคะวิธี หารถูกต้องก็เขียนลงไปเลยลูกจำนวนเต็ม6เศษ3ส่วน4หารด้วย9เท่ากับช่องว่างไอ้ที่เราเขียนนี้เขาเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์ เนาะเขียนถูกไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะคราวนี้ลองมาวาดรูปกันเนาะ แทนเส้นนี้ผ้านะคะยาว เส้นนี้ผ้ายาวเท่าไหร่เอ่ย6เมตรกับอีกเท่าไหร่คะ6เมตรเศษ3ส่วน4เนาะ6เศษ3ส่วน4เมตรแล้วเขาบอกว่าตัดเป็นชิ้นชิ้นละเท่าๆกันได้9ชิ้นก็ลองมาตัดเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9สมมุติว่ามันเท่ากันก็แล้วกันเนาะ เขาบอกว่าไงคะ ตัด เป็นชิ้น นะ ชิ้นละ เท่าเท่ากันเนาะ เท่าเท่ากัน9ชิ้น ฟึบแบบนี้ มาวิธีทำเลย รู้แล้วมันจะต้องเป็นวิธีอะไรมาลองทำเลยนะคะ วิธีทำ เขียนอะไรก่อนล่ะ ป้าดาเนาะ ป้าดา <coughs> ตัดผ้านะคะ จำนวนเต็ม6เศษ3ส่วน4เมตร นะ เป็นชิ้น นะคะ เป็นชิ้น ชิ้นละเท่าเท่ากัน ชิ้นละ เท่าเท่ากัน ได้9ชิ้น ผ้าแต่ละชิ้นยาวนะคะ ผ้าแต่ละ ชิ้นยาว วิธีการก็เขียนเลยลูกจำนวนเต็ม6เศษ3ส่วน4หารด้วย9เมื่อเราเห็น อะไรคะลูกจำนวนคะเราต้องแปลงจำนวนคะให้เป็นเศษเกินแปลงโดยวิธีการคูณล่างบวกบน4 6 24 24บวก3เป็น27ลูกถูกต้องค่ะ27ส่วน4หารด้วย เศษ9ส่วน1เนาะในที่นี้9คือส่วน1นะคะหน่วยเป็นเมตรแล้วนะลูกนะหน่วยเป็นเมตรนะ อ้าวคราวนี้เมื่อนักเรียนเห็นแบบนี้ถามว่า ตัดอะไรกันได้เลยไหมหรือลูกต้องทำอย่างไร ทำอย่างไร มีวิธีการ2วิธีถ้าเป็นการหารเศษส่วน1เปลี่ยน หารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษถูกต้องแต่ตัวตั้งคงเดิมนะจ๊ะ เขียนไปเศษ27ส่วน4หารเป็นคูณ จากเศษ9ส่วน1กลายเป็นเศษ1ส่วน9หน่วยเป็นเมตรนะคะ เด็กๆต้องพิจารณา ฟืบ ฟืบแนวตั้งได้ไหม แนวทะแยงตัดกันได้หรือเปล่าโอ้ครูเห็นแล้วได้นะคะลองตัดกันดูแล้วทำมานะจ๊ะข้อนี้นะตอบมาให้ครูด้วยนะจ๊ะ อันนี้เสร็จแล้ว ต่อไป เดี๋ยวจะไปเจออีกหน้าหนึ่งนะคะอีกเรื่องหนึ่ง หน้านี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ